สวัสดีครับ เช้านี้พาชมบรรยากาศ ไม้ ดอกไม้อย่างเดียวนะครับ PM 2.5 ผมต้องใส่หน้ากากใส่แมสนะช่วงเช้าบรรยากาศ มาดูบรรยากาศ สวนไม้อย่างเดียวนะฮะ คลิปนี้ ไม่ได้ขาย <laughs> เพชรบ้านนานะครับ มาดู นี่นะครับ ดูความสวยงามของเขา ถ้าไม่ใช่ ฤดูที่มีดอกก็ไม่ได้ดูดอก ผาขาวผาขาวดอกเริ่มร่วงแล้วนะครับ บ้านนากิ่งตอนต้นนี้ก็ขึ้นแล้ว ฟื้นแล้ว นี่หอดหมากผักไส้เอาออกครับ ดักดำราชินี สายราชาโชค สวยนะฮะ ว่าใช้ได้นะ ตอนเล็กๆไม่ใช่แบบนี้ ถอยมา ดูดอกเพชรหนองเรือกันหน่อยนะครับ ดอกเพชรหนองเรือก็สเปค เพชรบ้านนาเลยนะ นี่นะฮะ เราดูใบเขา เขาก็จะมีความ เงาประหลอดหน่อยกลมๆแล้วก็ ประมาณนี้แต่นี่เป็นกิ่งเสียบบนตอ ยักษ์อาราบิคัมนะฮะเขาก็เลยเป็นสูงสง่าแต่ต้น เล็กเขาก็จะเป็นอีกแบบนึง มาดูบ้านนาดอกเล็ก เกสรแลบนะฮะ ราชินีนะครับ ดอกราชินีก็จะประมาณนี้ ต้องเอากันแดดไว้นะฮะไม่งั้นเสียหายหมด โอ้จะได้ปลูกบ้านนาต้นนี้แล้ว ไม่ไหวแล้วนะฮะจอดไว้นานก็จะทิ้งกิ่ง ไปดู อย่างอื่นนะครับ เวลาเหลือน้อย เจ้ารวมมิตร ถ้าเพชรพินทอง ดอกมาแน่นจัดแล้วเขาก็จะร่วงแบบนี้บานไม่สุดเพชรพินทองนะ แต่ถ้าเป็นประเภทนี้อันนี้ผมก็ไม่ตั้งชื่อหรอก จะบานตลอดนะครับเป็นก้อนเป็นพวงนี่เห็นไหม เป็นพวงแบบนี้เลย ผมก็ไม่รู้ชื่อหรอกผมมาเสียบ หลายตัวในต้นนี้ รอให้เขาติดฝักแต่อันนี้เพชรสองแควลูกนะไม่ใช่แม่ เพชรสองแควลูกเพชรสองแคว ระฆังทอง มาดู ราชินีชุดแดงกันนะ <laughs> มันยังไม่สมบูรณ์นะครับยังไม่สมบูรณ์ คาดว่าปีหน้าอาจจะ สมบูรณ์อยู่ เพชรสองแคว ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลย นี่เลยนะครับเพชรสองแคว จะตอนกิ่งอยู่ต้นนี้ ปีนี้แหละจะเปลี่ยนดินให้ <laughs> สำหรับต้นนี้นะ เดี๋ยวพามาดูเพชรสายันหน่อยว่าปีนี้เขาขึ้นยังไง เอ๊ะปีนี้เปลี่ยนดินแล้วทำไม ร่วงโรยเร็วจัง เพชรสายันก็ร่วงไวเนาะ ดูนะดูบรรยากาศ อันนี้ก็ร่วงแล้วผมไม่ได้เขี่ยนะครับผมไม่ได้สนใจเขี่ยเอาฝักเอาอะไรหรอก เพราะว่า ได้ฝักไปผมก็ไม่ ได้เมล็ดไปผมก็ไม่ค่อยเพาะ บางครั้งเพาะแล้วผมก็ไม่แยกไม่มีเวลาแยก ถ้ามีอารมณ์ศิลปิน ก็ค่อยทำนะฮะ ไม่มีก็ไม่ได้ทำ <laughs> สวยงามนะฮะทานวัน ถ้าพาดูต้นนี้ดีกว่านะครับ เอานะฮะ ถ่ายรูปไว้เด้อผู้ใดก็ได้ ดูบรรยากาศนะครับไม่ได้ขาย ดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันแบบ ไม่เวียนหัว แต่ว่าเสียงดังรถยนต์หน่อยนะ ใบด่าง ต้นนี้ดอกดกนะครับ กิ่ง ก็กิ่งเมนหัก ต้นนี้1,500ก็ได้นะเผื่อสนใจ <laughs> คัดไปเป็นแม่พันธุ์นะครับ มีอยู่3ต้นนะ 3-4 ต้น ดูบ้านนาอ้วนบ้านนากลาย 2,000 2,300ใช่ไหมต้นนี้ กลายแปลกแต่เกสรก็แลบนะ เกสรแลบต้นนี้ดอกชมพูอ่อน แลบบ้างไม่แลบบ้างเดี๋ยวก็แลบนะเกสรแลบ ก็จะเป็นความแปลกอีกแบบนึงนะฮะ อันนี้ก็มงกุฎมรกตที่ ดอกดก หมดแล้วนะฮะโซนนี้ อันนี้ก็บ้านนากลาย ใบจะกลายนิดนึงดอกก็ไกลๆแต่เกสรเนี่ยโผล่แลบ ตัวนี้เคยเปิดราคาที่เท่าไหร่ 2,600 ครับ ตัวนี้ก็ไม้เล็กนะครับ ว่าต้นนี้พอไป เจอแบบนี้ต้องหมุนนะครับ เขาเจอแดด โอ้ย กระถางต้องหมุนหมุนช่วยเขาหน่อย ขอชม เมื่อวานก็ถอนราชินีต้นหนึ่งว่าจะปลูกเลย แต่พอดีดอกเขาสวยก็เลย แขวนไว้ เดี๋ยวจัดรากนะฮะ ช่วงนี้ก็ลดหาเสียงหน่อยนะครับ ใช้ได้ นี่หน้าวัง ดูดอกของทุ่งเศรษฐีนะ ทุ่งเศรษฐี สักต้นนี้ 480 ได้นะครับ ทุ่งเศรษฐี แต่ว่า ตอนส่งผมจะขอตัดกิ่งอันนี้ออก เพื่อไม่ให้เขายาว เพื่อไม่ต้องใช้กล่องยาวเท่านั้นเองนะ โอ้บ่ได้หดน้ำตัวนี้ ดูลุ้นเสียบนะ ลาหนองบัว เดี๋ยวปีนี้จะพัฒนาตัวนี้ครับ จะพัฒนาตัวนี้แหละ โอ้ใบด่างที่งามสุด ดอกใช้ได้นะเนี่ย กิ่งต้นไหนไม่รู้ <laughs> ทั่วทิศทั่วแดนนี่เดี๋ยวผมก็ได้ พวกไม้เพาะเมล็ดที่คัดไว้ ข้อดีของไม้เพาะเมล็ดคือเขาทนทานนะฮะไม่ต้องมีไวรัสอะไรเลี้ยงให้โตอย่างเดียวแล้วดอกสวยแน่นอน ผมก็เลยค่อนข้างที่จะเก็บ ไม้สีเพาะเมล็ดดอกชั้นเดียวหรือซ้อนไม่เกิน2ชั้นเต็มที่3ชั้นถ้าตัวดีๆก็ได้นะ ส่วนไม้เสียบโอ้ สู้ไม่ไหวนะฮะ ผมดูแลไม่ไหว มันสวยช้า เพราะอันนั้นคือดอกสวยเถอะ ให้ดอกใหญ่ดอกสวยดีแท้ โอ้ไม่ใช่ ถ้าใบเงาจะเป็นวางก้านกล้วย นี่สายคงอะไรสักอย่างนี่แหละ สนใจไหมครับ ดอกคือใหญ่ดีแท้บ่เหลือบ่ลาเลย ดอกใหญ่ยังกับฮอลแลนด์780นะฮะต้นนี้ ต้นใหญ่ อ่ะบรรยากาศมีเท่านี้นะครับ ก่อนจะเตรียมตัวไปทำงาน ค่อยไปดู อย่างอื่นเนาะ นะ ฮะ ดูบรรยากาศ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาต จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ